<laughs> ถ้าเว้าเรื่องอาหารการกินพี่น้องหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนเว้าซื่อๆถอนย่างเข้าในป่าเนี่ยบ่ต้องเตรียมอาหารบ่ต้องเตรียมอิหยังไปเลยก็ได้ เตรียมน้ำ <laughs> เตรียมน้ำไปอย่างเดียวเพราะว่ามันจะกระหายถ้าสมมุติว่าเราเดินป่าหรือว่าเข้าไปในป่าเนี่ยมันสิรู้สึกหิวน้ำคอจะแห้งแต่ถ้าถ้าเว้าเรื่องอาหารการกินเนี่ยหน้าร้อนถ้าผู้บ่ฮิกินเด้อ <laughs> เว้าถึงผู้บ่ฮิเนาะจ้ะเนาะกินได้ทุกอย่างผักหญ้า พืชผักยิ่งช่วงนี้ผักพี่น้องบ่ต้องเว้าถึงเลยแพงแพง <laughs> ราคาจับต้องได้ <laughs> แต่บ่แต่ถ้าให้ซื้อนี่คือแบบบางเทื่อนี่บางชิ้นบางอย่างบ่ต้องซื้อก็ได้เนาะจ้ะนะคือเราสามารถหาหาได้ตามป่งตามป่านี่ผักหลายผักหลายอีหลีแล้วแต่ว่าไผสิกินบ่หรือบ่กินแค่นั้น อย่างเช่นตัวนี้ผักกาดถ้าแม่นบ้านเราก็เอิ้นผักกาดหยังนะผักกาดดอกบ่ <laughs> ขึ้นเต็มเลยตอนเนี่ยฝรั่งเขาจะบ่กินเนาะจ้ะนะผักพวกนี้เขาจะบ่กินอันนี้ก็แก่แล้วนะแก่แล้วเขาจะบ่ค่อยกินผักพวกนี้จะขึ้นปนตามทุ่งหญ้าหลายๆไอ้ตามพวกที่มีไอ้ไอ้ต้นต้นหยังก่อนล่ะต้นดอกฟันสิงโตดอกเหลืองๆอ่ะเขาก็จะแซมอยู่นำกันน่ะพวกเนี่ยพวกไอ้ต้นอ่าผักกาดเนี่ยผักกาดดอกเนี่ย <laughs> บรรดาเมียฝรั่งที่พากันเข้าเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยไอ้ย่างตามทุ่งหอกทุ่งนาบ่อึดแต่แนวกินพี่น้องว่าแต่บ่ฮิกินได้ทุกอย่างผักเนาะจ้ะเนาะมันเป็นผักเป็นหญ้ามันก็จะมีบางอย่างแน่ที่แบบลักษณะคล้ายๆกันคือแบบฝาแฝดเลยก็ว่าได้แยกบ่ออกมันก็จะมีทั้งกินได้กินบ่ได้กินบ่ได้ก็หมายถึงว่าบ่ถึงกับเบี้ยตายก็คือกินแล้วอาจจะมีการมึนเมาหรือมีอาการแพ้อิหยังประมาณนี้ผักทุกอย่างมีลักษณะคล้ายกันคือกันกับเห็ดอยู่ในป่าเหมือนกันเด้เลยบางชนิดกินได้บางชนิดกินบ่ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พามาเก็บผักมีผักที่ต้องเก็บอยู่สองอย่างที่กินได้ <laughs> แถวนี้นะบ่เคยกินแหมแต่ว่าเห็นเห็นนั่นคนไทยที่อยู่ในเมืองเพิ่นเพิ่นเอาให้เบิ่งอยู่ว่าอันไหนมันกินได้กินบ่ได้ถ่ายรูปเบิ่งอยู่ <laughs> แล้วก็ต้องควบคู่กับการปรึกษาหารือกับเจ้าถิ่นพร้อมเนาะจ้ะเนาะก็ต้องถามฝรั่งเพิ่นว่าอันใดมันกินได้กินบ่ได้ประมาณนี้แต่ว่าผักที่กินได้ที่ที่เขาบอกว่ามันกินได้โอเคก็คือตัวนี้เนาะจ้ะเนาะผักกาดดอกแล้วก็ผักบุ้งผักบุ้งบก <laughs> ผักบุ้งโคก <laughs> ใบคือกันล่ะกับผักบุ้งบ้านเฮามื้อนี้มาเก็บผักเอาไว้แต่กินแลงลวกกินกับแจ่วนี่แหละอาหารง่ายๆเมนูง่ายๆถ้าบ่อึดถ้าถ้าบ่ฮิกินพี่น้องถ้าบ่เลือกกินบ่จักอึดอีหลีมามาเก็บผักกันมื้อนี้ไปชมกันค่ะ ถ้าบ่ขี้คร้านเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่ขี้คร้านถ้าแบบขยันขยันเนี่ยเดินเก็บแบบตามทุ่งนาเนี่ยแถวแถวบ้านๆนี่แหละแถวหลังๆบ้านเนี่ยบ่อึดในกินอีหลีพี่น้องผัก เอาที่มันแบบยอดอ่อนๆ เอาแค่อ่อนๆ เอาแต่ยอดมันเนาะจ้ะเนาะ ต้นละสามยอด ต้นละสามยอด ลวกกินพี่น้องแซ่บคือกันแล้วก็ผักกาดผักกาดอ่าผักกาดดอกบ้านเฮากวางตุ้งพวกนี้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ไอ้ที่มันไอ้เป็นต้นเป็นตอนี่ก็ให้มันเจริญงอกงามต่อไป จนกว่าเขาจะมีการไถกลบเนาะจ้ะเนาะไถกลบหน้าดิน ไอ้พวกหญ้าพวกพืชอาหารอ่าอีสานบ้านเฮานี่ก็จะหายไปกับตา <laughs> ตอนนี้ยังมีพอกินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขายังบ่ไถ ถ้าสมมติว่าเขาไถกลบหน้าดินปุ๊บเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยมีแต่ขี้ดินบัดนี้ไงกบทีบเยอะ นี่ใบผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งบก ผักบุ้งบกค่ะบ่แม่นผักบุ้งทะเล ถ้าถามตามเจ้าที่แล้วอันใดที่กินได้เท่านั้นเนาะจ้ะเนาะสิจังสิเด็ดไป จะลองจะลองบ่เคยกินนะบ่เคยกิน จะลองดู มันจะเริ่มแก่ๆกันแล้วล่ะ เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกมาเนาะจ้ะเนาะบ่ค่อยได้ออกมาปานใด มื้อนี้ออกมาทำ ออกมาตะอ่าออกมาเฮ็ดถนน ออกมาซ่อมถนนมื้อนี้ก็เลยมาเห็นพอดีกะจะลองเก็บเก็บไปลวกๆกินดู เอาที่มันอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะเอาที่มันอ่อนๆ ลมก็แห้งๆพี่น้อง กอเดียวนี่รับรอง <laughs> พอ เอาแต่พออ่อนๆ เก็บไปได้หลายอ่ะ ลวก ต้มใส่ไอ้ต้มน้ำต้นน้ำร้อนขึ้นลวกอ่ะเหลือนิดเดียวนะจ๊ะเนาะ เอาแต่ก้านอ่อนๆมัน หากินผักกินหญ้าพี่น้อง <laughs> แม่นบ่แต่อึดแต่อยาก บางคนก็ว่าคือเป็นตาอึดแต่อยากแท้ ในเมื่อมันมีเนาะจ้ะเนาะในเมื่อมันมีก็กินแนวมันมีแหละพี่น้อง อันไหนเนี่ยมันอึดก็อย่าไปอยากมันถ่อน มันแพง สถานการณ์ช่วงนี้ก็คือสินค้าหรือว่าน้ำหมอกน้ำมันนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอด ขึ้นราคาเนาะจ้ะเนาะ พวกน้ำหมอกน้ำมันหรือว่าพวกไอ้แม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟ <coughs> โอ้ยคอแห้ง ขึ้นทุกอย่าง บางคนเพิ่นก็ว่ามันกินบ่ได้นะเนี่ย บางคนก็ว่ากินได้ อยู่ใกล้หมออยู่ดอก <coughs> โอ้ยคอแห้ง อยู่ใกล้หมออยู่ดอกคือสิบ่เป็นหยัง <laughs> อยู่ใกล้คุณหมออยู่บ่เป็นหยังดอก เรียบร้อย อะไรแก่ๆก็บ่เอา หูจักความอยู่เนาะ แม่นบ่อะไรแก่ๆก็บ่เอา เอาแต่อันอ่อนๆพอ เอาพอลวกกินเจ้าของผู้เดียวนี่นะ แก่ๆก็อย่าไปเอาเราแม่ล่ะเนาะ <laughs> แก่ๆเยอะแยะเลย หนึ่งกอก็ได้ ขึ้นเป็นก็กอเต็มลายทางพี่น้อง ไผขยันไผมันก็ย่างเก็บเอาเนาะจ้ะเนาะ ไปน้ำลายถนนเลย เห็นเขาเจ้าปลูก ต้นเขาต้นหญ้า ต้น อันนี้ก็กินได้แล้วเนี่ย ยอดอ่อนๆเนี่ย บ่เคยกินดอก เห็นแต่เขาเอาไปกินกัน เนาะแม่นบ่ต้นอันนี้บ่นี่แหละ ต้นแบบนี้แหละ ที่เขาเอาไปกิน ลวกกิน เอายอดอ่อนๆมันเขาเอิ้นอีหยังล่ะ ต้นอีหยังฮะ บ่รู้จักปานใด แต่ว่าไปเฮ็ดแนวกิน ก็บ่ฮีคือกันล่ะว่าถ้าเป็นผักเป็นหญ้า เห็นเขาเจ้า เก็บไปกินกันอยู่เนี่ยเบิ่งเสียลวก หลายแนวอยู่แนวกิน <laughs> บ่จักอึดจักอยาก เนี่ยแต่อ่อนอ่อนๆมันนี่แหละ อันแก่ๆก็รู้จักความอยู่ดอกเนาะ อย่าไปเด็ดมัน เด็ดไปแล้วก็กินไม่ได้ มันแก่ สามกอสี่กอก็พอแล้วพี่น้อง อันแก่ๆก็ปล่อยมันไว้ อืม แก่ๆทั้งนั้นเลยทีนี้ เขาจะออกดอกออกใบแล้ว มีแต่กอแก่ๆ หาเลือก หาเลือกกออ่อนๆเอา เต็มไร่ทางอ่ะล่ะ ผู้ขยันย่าง บ่จักอืดแนวกิน ผักหญ้า หากินหญ้านี่แหละ <laughs> นี่ผู้เพิ่นคันๆเนี่ย <laughs> หมามุ้ยหมักตำแยเนาะจ้ะเนาะหมักตำแยฝรั่งหมามุ้ยฝรั่ง อันนี้ก็กินได้เนาะจ้ะเนาะลักษณะการเอาไปเฮ็ดกินนะพี่น้อง คือกันกับไอ้ ไอ้อีหยังก็ล่ะใบผักปัง เอาไปต้ม มันคั้นเนาะจ้ะเนาะนี่มันคั้น เอาไปต้ม แล้วก็เอามาบดอ่ะ มาบดคือจังอัน ไอ้ที่เฮ็ดลาบเทาอ่ะ ที่ยายไพเฮ็ดลาบเทาเนาะจ้ะเนาะลักษณะคล้ายๆกันก็คือใบใบผักตำแยนี่แหละ จะขึ้นหลาย จะแบบ จังไดล่ะ ไปใกล้แล้วนิดหน่อยอ่ะ มันจะคั้นอ่ะ คั้นแบบ ผู้แพ้กับแพ้อีกเด้ออันนี้ก็ได้ เอาไปลวกกินก็ได้เนาะจ้ะเนาะเอาไปลวกกินก็ได้ หมามุ้ย เข้าใกล้แล้วบ่ได้ ต้องมีถุงมือ ต้องเอาถุงมือมานำจังสิเด็ดได้ แต่ว่าเพิ่นนี่บ่จักอืดดอกนี่อยู่หลังบ้านก็บักหลาย <laughs> บ่มีไผเข้าไปใกล้แล้วดอกเนี่ย เยอะมากเลย มีแต่ของกิน เต็มข้างสองข้างทาง <laughs> สองข้างทางส่วนมากเขาจะบ่ค่อยอันนี้หรอกเพราะว่าอ่ามันเป็นทางผ่านเนาะจ้ะเนาะมันเป็นทางผ่านมันเป็นทางแบบ อันถ้าเจ้าจูงม้าจูงม้าอิหยังเสียมันก็มันก็เหี่ยวใส่แหน่ขี้ใส่แหน่อิหยังเสียเขาบ่ค่อยเก็บกินกันดอก ตามตามข้างถนนหนทาง แต่ว่ามันหลายมันหลายแล้วมันก็งามงามเพราะหยัง <laughs> มันโดนปุ๋ยนี่เอง ฟันสิงโตกะกำลังจะขึ้น ฟันสิงโตกะ อ่าเอาไปแกง แกงคือจั่งแกงผักขี้เหล็กบ้านเฮา ลักษณะหรือว่า รสชาติก็คือคือกันเลยก็คือความขมเนาะขมความเฟียน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาอ่ามาต้มเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำชาประมาณนี้ บ่มักปานใดแนวขมๆ <laughs> แต่ว่ามักความสวยงามของนางอยู่คือ เวลาเราขึ้นเนี่ยเราจะขึ้นแบบเหลืองอลามไปตามทุ่งเลยเนาะ ตามทุ่งเลยเราเป็นเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นวัชพืชที่คนบ่ค่อยมักปานใดเพราะว่า เราจะไปไวมาไว เหลืองสวยงามแป๊บเดียว แป๊บเดียวแล้วก็จะเริ่มกลายเปลี่ยนสีก็คือจะ แห้งจะโรยจะแบบกลายเป็นดอกเหลืองๆก็จะกลายเป็นสีขาวแล้วก็จะลอยดะล่องไปทั่ว ไปทั่วทุกมุม <laughs> สารทิศ แล้วบัดนี้ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือโรคโรคที่ฮิตแล้วก็โรคที่ฝรั่งถ้าเจ้าเป็นหลายเนาะโรคภูมิแพ้โรคหืดหอบอีหยังเสียผู้แพ้นี่ก็คือจะได้กินหรือว่าโดนที่มันไปลอยไปติดนิดๆหน่อยๆอีหยังสิก็จะเกิดอาการแพ้เป็นผื่นหรือว่าเป็นแบบไอจามอีหยังประมาณนี้ นี่ก็เป็นอีก ความสวยงามที่มีทั้งคุณและก็โทษ <laughs> เลาะป่ามื้อนี้บ่แม่นเลาะป่าเลาะทุ่ง ก่อนที่ถ้าเจ้าจะไถกบเนาะจ้ะเนาะไถกบ ตอนนี้มันกำลังจะกำลังแบบเริ่มเขียวชอุ่มเลย เริ่มจะ อ่า เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ฉีด ฉีดอ่า ปุ๋ย ปุ๋ยคอก <laughs> ปุ๋ยคอกบ้านเราจะเป็นลักษณะเป็นฝุ่นๆเนาะ ปุ๋ยคอกทางนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำก็คือถ้าเจ้าจะมีแอ่ง แอ่งแบบหมักหมักแบบไป หมักขี้งัวขี้ควายให้มันเป็นน้ำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไปดูดเอาไปสูบเอาแล้วก็มาพ่นตามทุ่งตามท่าก่อนที่ถ้าเจ้าจะไถกบ หรือว่าไถแล้วก็ ฉีดอีกเทื่อนึงประมาณนี้แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ละคนบ่คือกัน ก็สำหรับมื้อนี้ก็เอามาฝากเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะมาหาเก็บผักเก็บหญ้าไปลวกกินกับป่น <laughs> พอแล้วแลงบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ ประมาณนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง <laughs> ไม่มีเมฆเลย ดวงอาทิตย์กะลิบลิบลิบหลีถ้ามีเมฆมาปกดวงอาทิตย์ก็คือมืดตึ๊บ ไปไวมาไว บรรยากาศตอนแรกนะจ๊ะเนาะเอามาเล่าสู่พี่น้องทั้งบ้านเฮานี่เราฟัง คล้ายๆกันแล้วก็บ้านเฮาแต่ว่าอากาศมันจะดีแน่มีแดดแต่ว่าก็แดดแบบแดดบ่ฮ้อน แดดแบบแดดอุ่นๆให้ความสว่างซื่อๆก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ